คนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก ประเด็นก็คือมีเด็กเนี่ยไปเก็บกระทง แล้วเป็นเด็กผู้หญิงถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะ
เห็นบอกว่าเกือบจะจมน้ำมีน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเห็นบอกเขาเห็น
เกือบจะจมน้ำเพราะว่าถูกสั่
แล้วก็โดนแม่สั่งใช่ไหม
งใช่สั่งให้ไปเก็บกระทงนะคะคุณผู้ชมน้องเกือบตกน้ำแล้วก็เหมือนกับไม่พอใจสั่งให้ตบหน้าตัวเองแบบเนี้ย
แป๊บหนึ่งคือตอนแรกเนี่ยเด็กจะตกน้ำแล้วชาวบ้านเห็นก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ไปช่วยเด็กขึ้นมาปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเล่นอยู่กับพี่
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าแม่มาถึงเนี่ยแม่ก็คือเหมือนตบพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมไม่ดูแลน้อง
อืม
คนก็เลยด่าบอกแม่คุณต่างหากแหละที่ควรจะต้องโดนด่าไม่ใช่ไปด่าลูกสาวเพราะคุณปล่อยได้ยังไงให้เด็กเกือบตกน้ำจนกระทั่งชาวบ้านมาเจอฟังเสียงตั้งแต่ต้นคลิปนี้หน่อยเปิดขึ้นมาครับ
ค่ะ
ขึ้นมาหนูว่ายน้ำเป็นไหม ฮะ ว่ายเป็นใช่ไหม ให้น้อง อ๋อหนูเอาทำอะไรอ่ะ ฮะ หนูเอาตังค์หรือเอาทำอะไร เอาตังค์เหรอ เอากระทงไปหาตังค์ เอาไปขายเหรอเอาดีใจน้อง เอาไหนอีก
พอยัง ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
อ๋อ ว่ายน้ำเป็นไหม ฮะ เป็นไหมครับ หนูว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ระวังตกน้ำนะ จมนะน้อง
อันตรายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โห
พอแล้วน้อง
พอแล้วพอแล้วขึ้นเลย
ต่อไว้
มา หนูจะไม่ลงแล้วพอแล้ว
อ๋อแม่ไปไหนอะ
เด็กมันไม่กลัวที่มันตกน้ำตกใจไม่ผู้ใหญ่ด่ากูกี่รอบ
ไม่พาลูกกลับบ้าน
ก็หาปลาอยู่ แล้วมึงเนี่ย เธออย่าตีลูกอย่าตีลูก กลับไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจ
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อมึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกใจป๋าไอ้น้องด้วยอยู่ใกล้น้ำไม่ได้บอกว่ายน้ำไม่เป็นให้ยืนอยู่
ชมครับขอช็อตเมื่อกี้หน่อยแม่เดินปรีเข้ามาทั้งที่เด็กกลัว แล้วเหมือนกับด่าลูกตัวเองว่าทำไมทำให้คนผู้ใหญ่เนี่ยมาด่ากูอีกแล้วก็คือมึงตกน้ำทำไมเนี่ยฮะ
เธออย่าตีลูกอย่าตีลูก
แล้วตบพี่สาว
ตัวเล็กอยู่เลย
แต่ไอ้ตัวเล็กเนี่ยจะตกน้ำเมื่อกี้เพราะเหมือนกับว่ามาเก็บกระทง คือเรื่องนี้คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เยอะเพลงรอบหนึ่งนี้ตอนที่เมื่อกี้น้องร้องตัวสั่นขึ้นมาเนี่ยหลังจากตกน้ำเนี่ยแล้วแม่ปรีเข้ามาด่าเลยเนี่ย
เด็กมันไม่กลัวที่มันตกน้ำตกใจไม่ผู้ใหญ่ด่ากูกี่รอบ
ไม่พาลูกกลับบ้าน
ก็หาปลาอยู่ค่ะแล้วมึงเนี่ย เธออย่าตีลูกอย่าตี
แล้วหันไปตบตัวพี่ ปรากฏชาวบ้านก็บอกเฮ้ยเด็กมันตกใจอยู่ คือเรื่องนี้คนก็เลยสะท้อนกันว่าคนที่ควรจะโดนด่าที่สุดคือแม่เด็กนะฮะทำไมปล่อยให้พี่น้องซึ่งยังตัวกระเปียกไปอยู่ตรงริมน้ำถ้าเด็กตกน้ำตายจะเกิดอะไรขึ้นขอย้อนกลับไปตอนต้นคลิปหน่อยที่น้องวัยรุ่นน่ะไปดึงเด็กขึ้นมาเพราะเด็กพลาดตกน้ำคือเข้าใจว่าอารมณ์เด็กเนี่ยอยากไปเก็บกระทงแต่ปรากฏว่าพอเขาตกน้ำชาวบ้านช่วยขึ้นมาแม่กับตีซ้ำล่าสุดมีอีกช็อตหนึ่งใช่ไหมช็อตที่2 ไหนเปิดช็อตที่2หน่อยสิช็อตที่2เนี่ยคือไอ้เจ้าหนุ่มผมทองเนี่ยเขาเดินไปคุยกับเด็กด้วยหลังจากที่แม่เนี่ยมีการตีพี่สาวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เปิดช็อต2เลยครับ
แล้วพ่อไปไหน
ไอพี่อยู่ไหนหรอ
แม่หนูกลับบ้านแล้ว
อ้าวทำไมไม่กลับกับแม่
เข้าห้องอ่ะไม่เข้าบ้านอ่ะ
พ่อแม่ พ่อบอกว่า ให้หนูอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปกับแม่อย่าแม่ตีหนู
อ๋อแม่ตี
ลุงอันนี้ยังเก็บกระทงอยู่เลย
มานั่งกับพี่ดีกว่าปะนู่นนั่งนู้นไหม
เด็กสองพี่น้องก็ไม่กล้ากลับกลัวแม่ตีถูกไหมฮะก็นั่งมันอยู่ริมน้ำอีก นี่หลังจากนั้นเขาตามไปที่บ้านเลย นอกจากแม่จะตีพี่แล้วเนี่ยนะฮะดูนะฮะแม่น้องคนนี้ใช้ได้เลย
ใช่
ดูนะฮะ โอ้แล้วแม่ไม่สนใจลูกเลยหรือไงเนี่ย ดูนะฮะ
เชิญพี่เชิญ
เราตีเด็กไหม
ผมไม่ตี
ตรงนะผม
นี่อยู่นี่หมด
มีคนถ่ายคลิปไว้นะที่ตีเด็กที่ทำอะไรเด็กกันนะ
นี่อยู่ครบ
ผมตีเพราะเฉพาะผมพี่ถ้าไม่ผิดผมไม่ตี
เพราะว่า
ตีเด็กทำไมอ่ะ
เพราะ
อะไรนะ
เด็กตัวเล็กนิดเดียวตีทำไมอ่ะ
ก็คือผิดหนูก็ตีตาม
แล้วเรื่องน้ำส้มเนี่ยคือตีตาม
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ใช่ตามยอด
มีคนบอกมานะมีคนบอกมานะ
ไม่ใช่ตามยอดพี่
ผมเก็บข้อมูลมาหมดแล้วนะ
ครับและหลังจากไอ้เจ้าหนุ่มผมทองเดินออกมามันมีคลิปเสียงเหมือนเด็กโดนตีต่อใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไง
ก็คือตอนนั้นน่าจะตีเด็กเป็นเสียงตะโกนด่าเด็กอีกนะคะ
ดูฮะ
มึงจะอยู่ได้ยัง คนลำบากใจคือกู มึงจะอยู่กันไหม
ไม่อยู่อ่ะ เกินเต็มที่ ไอเบียร์ยังพูดเลย มึงจะส่งมาขนาดไหนวะปีมึงจะลุกปะ มึงจะลุกได้ยัง
ครับอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเองหรือเปล่าหลังจากที่เขาเอาลูกมาส่งสุดท้ายล่าสุดเห็นบอกตำรวจสน.บางมดเปิดคู่กันเลยครับ2จอเลยครับ
มาที่บ้านค่ะ
สน.บางมดเลยมาที่บ้านเลยนะฮะ นี่เนี่ยแล้วซ้ายมือคือเหมือนทะเลาะกันอีกแล้วเด็กก็ต้องเห็นพ่อกับแม่ตีกันใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากที่พี่สาวน่าจะโดนตีไปแล้วตำรวจก็เลยมาตรวจสอบ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันไม่จบอีกนะฮะเดี๋ยวเปิดเต็มจอเลยเจ๊ม้อย บอกว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีก
เจ๊ม้อย V Plus ค่ะก็บอกว่าคือมีเจ้าหน้าที่สน.บางมดเข้าไปพูดคุยกับนายอ้วนกับเมย์ส่วนกับเมีย
กับเมีย
เนี้ยนะถ้ามึงตกรอบนะมึง
ขออภัยส่วนน้องตอนนี้นะคะอยู่กับยายรอหน่วยงานเข้าช่วยเหลือ
แป๊บหนึ่งภาพเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือมันมีคนบุกไปหา
คือพลเมืองดี ด่าแม่ของเด็กค่ะว่าไปทำกับน้องทำไม
นี่เพราะเขาดูแล้วเขารับไม่ได้เปิดเสียงฮะ
ใช่ ค่ะ
มึงตบหน้ามึงสองทีเลยตบเลย อีก แล้วมึงห้ามทำอีกนะถ้ากูรู้ว่ามึงอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วกูมาตั้งนานแล้วเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ ใหญ่ เข้าใจป่ะเด็กมันตัวแค่นั้นเนี่ยมึงตบไปได้ไงมันตกน้ำเนี่ยมึงต้องปลอบมัน ตบมึงตบมันเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวซอยเนี้ย นะเด็ก ไอ้
เปิดทีเขาสั่งแม่เด็กให้ตบหน้าตัวเองบ้าง
หลังจากนี้มึงทำแล้วมึงเจอกูแน่
นี่ฮะ
นี่อ้วน
นี่หลายคนบอกมันต้องสอนอย่างนี้คือถ้าถุงยางไม่มีนะไม่พร้อมจะมีลูกไปขออนามัย
นรก นี่ตัว ไม่ตลอดเลยนะนรกนะ
อันนี้ขออนุญาตแนะนำให้เป็นความรู้เดินไปขออนามัยก็ได้เขาแจกถุงยางฟรี
ไม่รู้แล้วจะไปลอกเขา อะไรนะหงุดหงิดกับเด็ก
ถ้าไม่พร้อมจะมีเนี่ยนะ
อย่ามาหงุดหงิดกับเด็กนะเด็กมันตกน้ำมึงปลอบมันเด็ก
เปิดตอนเขาเดินไปสั่งสอนแม่เด็กนี้ให้เขาตบให้แม่เด็กตบหน้าตัวเองหน่อย
มันร้องไห้อยู่เลยมึงไปปลอบ มึงอยู่แถวเนี้ยนะถ้ามึงตบอีกรอบมึงนะมึงเจอกูแน่เข้าใจป่ะไหนไหนเมียมึงอยู่ไหน นี่ นี่วันนี้เด็กมันตกน้ำเลยนะมึงต้องปลอบเด็กนะไม่ให้เด็กมึงไปตบเด็กนะเข้าใจป่ะเอามึงตบหน้ามึงสองทีเลย ตบเลย อีก แล้วมึงห้ามทำอีกนะถ้ากูรู้ว่ามึงอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วกูมาตั้งนานแล้วเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
ผู้ชมครับล่าสุดทีมข่าวน้องบีชมพูนุชตามไปที่ห้องนะฮะสงสารเด็กฮะเลยบอกผู้สื่อข่าวไปดูหน่อยดิขนาดลูกจะจมน้ำตายแล้วแม่ยังตีอีกอะแล้วขนาดชาวบ้านเอาเด็กมาส่งผัวกับเมียทะเลาะกันอีกคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดวันนี้ห้องปิดเรียบร้อยแล้วเราไปเจอกับข้างห้องเราก็ถามคุณฟ้าว่าตอนนี้ไปไหนแล้วเนี่ยพ่อกับแม่เด็กเห็นบอกไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ค่ะแต่ข้อมูลจากคุณฟ้าบอกว่าครอบครัวในคลิปเนี่ยเขาอยู่กัน5คนชายกับหญิงคืออ้วนกับเมียเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันส่วนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอีก2คนซึ่งคุณฟ้าบอกว่าไม่รู้ว่าเขาสัมพันธ์กันยังไงแต่ได้ยินเด็กผู้หญิงมักจะเรียกว่าอาเตยอาเตยแบบนี้ค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นพ่อแม่ลูกกัน
อาจจะเป็นพ่อเลี้ยงหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจถูกไหมเพราะเราไม่เจอตัวแม่เด็กเนี่ยนะฮะและเพื่อนข้างห้องว่ายังไงอีกชอบตีกันผัวเมียคู่นี้
อาจจะเป็นญาติ ใช่ เพิ่งย้ายมาอยู่ไม่ถึง2เดือนรำคาญมากค่ะชอบทะเลาะกันเสียงดังทุกคืนจนคุณฟ้าบอกนอนไม่ได้ และทั้งสองคนมีพฤติกรรมชอบตบหน้าเด็กผู้หญิง2คนเวลาเด็กดื้อตบแรงมากเพื่อลงโทษ
ทีมงานย้อนกลับไปตอนที่แม่หวดลูกตอนที่ลูกจะจมน้ำเมื่อกี้นี้ที่พลเมืองดีเขาเอามาส่งเลยดิเพกลับไปภาพนั้น นี่ฮะเพราะตอนนี้เองเนี่ยที่หลายคนเป็นห่วงปัจจุบันเขาย้ายเด็กไปอยู่กับยายแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วจึงไม่ต้องแปลกใจพลเมืองดีเนี่ยเขาเห็นเขาเลยตามไปที่บ้านแล้วไปให้แม่ลองตบหน้าตัวเองหน่อยว่ามันเจ็บขนาดไหน นี่ยังไม่นับรวมคลิปที่เราเห็นนะฮะหลังจากที่พลเมืองดีไปส่งเด็กถึงห้องออกมาเสร็จผัวเมียตีกันอีก
ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่ามันตีกันเป็นประจำขณะเดียวกันเนี่ยเคยเห็นว่าไอ้สองคนนี้มันชอบตบหน้าเด็กเวลาเด็กดื้อแล้วมันตบแรงมากทุกคนสงสารไม่มีใครกล้ายุ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าไอ้สองคนนี้มันหายไปไหนแล้วฟังเสียงชาวบ้านเนี่ยฮะ
สาเหตุก็ประมาณนี้ว่าเหมือนเด็กดื้อเนาะแล้วก็ลงโทษเนาะ
อืม
ส่วนมากประมาณนั้นอ่ะ
แล้วตบหน้าเลยเหรอ
ค่ะ
ตบหลายครั้งไหมแต่ละ
สองรอบค่ะสองสามรอบประมาณนั้น
แล้วเด็กทำไงเวลาโดนตบ
ก็ร้องไห้สักพักแล้วก็หยุด แค่นั้นเลยค่ะ
แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปอะไร
โอ้ไม่กล้าวุ่นวายหรอกค่ะมีแต่แบบคำพูดแบบไม่สุภาพไม่มีใครกล้าสุงสิงด้วยนะคะ
เขาพูดยังไงคำพูดที่เราได้ยิน
คำพูด อะไรประมาณเนี้ย
คือมีแต่คำหยาบคาย
อืม ใช่เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เนาะ
อืม
เราก็รับไม่ได้หรอกพูดถึงอ่ะ
คือก็คือด่าเด็กหยาบคายหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เด็กนี่ทั้งสองคนไม่ใช่ลูกเขาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินมาแบบนั้นนะคะ
ส่วนใหญ่นี่คือเป็นผู้หญิงตบเหรอหรือเป็นผู้ชาย
ทั้งสองคนเลยค่ะ
ผู้ชาย
ล่าสุดได้รับแจ้งนะครับเห็นบอกว่าเด็กเองย้ายไปอยู่กับคุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ